ขาดอีก20อะที่มันแดกไป30อะเธอเอาไปซื้อเลยเราค่อยเก็บเอาไปซื้อเข้าไปซื้อดิ ซื้อแล้วเก็บ
มันเป็นยังไง
ก็มานี่500 โลอะนี่มาตรงนี้ กด E เข้ามา หาอีนี่ แล้วกด E เลยกด E เข้ามา แล้วก็ใช้ลูกศรเลือกอะเห็นไหมจิ้มเอาลูกศรเอาเมาส์จิ้มอะเห็นป่ะ500 โลอะที่คันแดงๆอะ เดี๋ยวค่อยไปแต่งเอากดซื้อมาก่อนค่อยไปแต่งเอา เดี๋ยวค่อยไปแต่งสีเอา ซื้อยัง
มันอยู่ในโหมดไหนอะ
ฮะ ไม่เธอกดเข้ามา E มันก็อยู่ข้างหน้าเลย500 โลกด E เข้ามาเห็นป่ะ เห็นป่ะอยู่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเธอเลยเนี่ยกด E เข้ามาเนี่ยมันจะเป็น500 โลอ่ะเห็นป่ะเนี่ย1,550,000เนี่ย คันละ1,150,000อ่ะเห็นป่ะ เธอเห็นหรือเปล่า เอ้ยมันนานจังวะ เธอเห็นไหมเนี่ย ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ไม่เห็นมันเปลี่ยนโหมดรถยังไง
ไม่ต้องเปลี่ยนมันอยู่ข้างล่างเลย มันไม่ต้องเปลี่ยนมันเห็นข้างล่างเลยกด E เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเลยนะ อะไรวะ มันไม่เห็นมันฮัลโหลคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณครับ
เขากดเข้ามาแล้วมันจะเป็นใช่เป็นจักรยานสีแดง
ฮะ
500 โล
ไม่ใช่มันอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย
Yo, how much are cars here, bro?
เอออะไรของมึงเนี่ยฝรั่ง โบยอีกทีหนึ่งกูฟันปากเลยนะ
What do I mean? Wait, what's your name, bro?
ตอตติตอตติเนมตอตติ
Damn, that's a cool name, bro. What, like the footballer?
I'm fine thank you and โอ้โห คุณครับคุณ
ครับ
เออชื่ออะไรอะครับมานี่หน่อย ชื่ออะไรอะครับ
ครับ
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อไข่ต้มครับ
โอเคครับเบอร์1150ทักมาหน่อยได้ไหมครับ
พี่ขายของเหรอ
ใช่ใช่ใช่1150นะ
โอเคครับพี่
โอเคโอเค เขาไม่ได้มากับคนเมื่อกี้หรอเนี่ยมากับคนนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับฝรั่งอะนะพี่
ใช่ใช่เขาไม่ได้มากับคนนี้หรอเนี่ยคนเนี้ย
Bro, got no money. Fucking hell.
อะไรนะไอ้บัวไอ้ที่นี่มันฝรั่งหรือเปล่า เนี่ย
What did you say?
อะไรนะ เดนยัง เซ
What did you say? What?
เดนยังเซเหรอ ไม่เขา เป็นฝรั่งเปล่า
No, I said, what did you say, bro?
ไม่เขามาซื้อรถ มึงลองคุยกับมันดิลองลงมาคุยกับมันดิ
What is that blue truck on the?
Hello.
Yeah, what you saying, bro?
โอ้งงว่ะเขา พูดว่าอะไร
Oh shit, you're a nigga. Yeah, yeah,
เฮ้ยมันด่าผมไอ้ดำอ่ะ
bro.
เอ้ยเอ้ย shut up shut up.
Finally, I found a nigga, bro.
Where you come from?
From England, bro.
England.
Yes, sir.
คือ อะไรวะ
What's your name?
Lucas, bro. Lucas.
แล้วมึงคุยกับมันเด้อเดี๋ยวพี่มา จากกาเฮียอะไรของมันไม่รู้ มันอยู่ประเทศอะไรอ่ะ อ๋อเป็นคนอังกฤษเหรอ ทำไมมันถึงมาเล่นประเทศไทยอ่ะ
What is your name, bro?
ทำไมถึงมาเล่นประเทศไทยอ่ะ ถามมันดิ มีใครพูดอังกฤษเป็นบ้างวะ ขออนุญาตได้ไหมขอแทงไปได้ไหมเดี๋ยวไปคุยกับฝรั่งนะไอ้บูพามันลักไปเที่ยวแล้วกันไอ้นี่ พามันเป็นสอนมันเล่นแล้วกัน
สองคนเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
Wait, what?
Phone 1150 1150 11 1 2 3 4 5 1 1 5 1 1 5 0
One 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 five zero.
1150.
11150
Ah, okay, okay.
Phone 1150 มึงเข้าใจไหมเนี่ยว่าเบอร์กู 1150น่ะ
แล้วบัตรหมดที่
มันรู้ไหมเนี่ย Phone 1150
เอ้ยถ้า
Yeah, bro. I'm Lucas, bro.
you need money you call 1150.
Oh, really?
1150 ถ้า you need money.
Year old อายุเท่าไหร่ year old year old อ่ะ
I'm 18, bro.
ตีเช้าวะมีใครเล่นตอนเช้าวะ ตีเที่ยงตีบ่าย
เฮ้ยมีใครพูดอังกฤษเป็นเบื้องอ่ะฝรั่งอ่ะ
เป็นครับผมพูดเป็น
How old are you?
มีใครอังกฤษเป็นเบื้องวะเก่งๆอ่ะ
ผมไงพี่
มึงพูดได้เหรอไอ้เฟกมึงอย่าไปเรื่อย
อ้าวจริง
ไอ้ไว้พูดเก่งไอ้ไว้พูดเก่ง
มึง
How are you?
เอฟเอฟ ไอ้ไว้ นะไอ้ไว้พูดเก่งนะ
I'm 18, bro.
ไว้พูดเป็นเหรอ
ถามไอ้ไว้ดิ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดภาษา ไทยยังไม่ชัดเลยพี่
I'm 18, bro.
อ๋อ
เขาบอกว่าอะไร เธอ
Yes, sir. Devil, bro, you're a nigga. I love you, bro. I like you, bro. I like your style.
กูงงตึ๊บเลย
เอ้ยเอ้ยถ้า you need money you call 1150 call สิ
Oh, okay.
<laughs> ขอสิ
call ไป call ไป
Yeah.
จ้า ถ้า you need money นะ
Yo, yo.
สวัสดีสวัสดี ได้ยินไหมเนี่ย
เออเออ you say I need money.
Bro, why are you so loud, bro?
โอเคโอเคเย็ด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 
Yeah, yeah. Someone told me to call this number if I need money, bro.
Say you say
เออโอ เค
I need money.
กูไม่รู้เรื่องว่ะมันพูดอะไรวะ ไอ้เหี้ยมันพูดอะไรวะเธอ
พูดว่าอะไรเขาไม่
เขาว่ามาพานไปสอนอดีกว่าไหมมันน่าจะหลงมันน่าจะหลงไอ้เนี่ยคุณน่าจะหลงที่มาถูกไหม ผมว่าไปสอนอดีกว่า ขออนุญาตนะขออนุญาต มา
Oh shit. Oh shit.
เฮ้ยโทษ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  โอชิดโอชิดมานี่ เดี๋ยวพาไปสอนอไอ้บูไปเจอสอนอบู รถพังว่ะ เดี๋ยวพาไปตามหาญาติ ญาติน่าจะตามหาเขาอยู่อ่ะ เขาหลงนี่มา ข้ายังไม่อยากจะทำเจ้านะแต่ว่า ข้าฟังเสียงเจ้าไม่ออก ข้าต้องพาเจ้าไปสอนอตลิ่งชัน
โพลิส
พอละก้อน โอเคโอเคไหม โอ้ยพอขาย 20M แพงไป ตำรวจครับ
ครับ
พอดีผมพาเขามาครับเขาน่าจะหลงญาติเขาไม่รู้อยู่ไหนเขาเป็นคนแคนาดา
คนแคนาดา พี่ชายเขาน่าจะหนาวนะนี่
ใช่ เขาน่าจะ <laughs> หลงประเทศเข้ามาครับผมพูดอังกฤษไม่ค่อยเก่งอ่ะใครพูดอังกฤษเป็นเบื้องอ่ะ
Yo, I got a brother as well, you know.
มึง พามันไปดีดีก็ได
นั่นอ่ะ อันนี้สาระนะผมไม่ได้ปั่นนะ
้
I got a brother as well, bro.
sorry นะ sorry นะ
You know, you no, it's all good, bro.
พี่ชายเอากลับ
You know my brother.
ด้วย พี่ชายเอากลับด้วยเหอะ
My brother, you know Lisa.
พี่ชาย
มันพูดภาษาอะไรวะ
พี่ชายเอากลับด้วย
คุณตำรวจช่วยหน่อยนะคะเขาตามหา ญาติอยู่ค่ะ
Bro, you know my
ฮะ
พี่สาวเอากลับด้วยเหอะครับผมขอร้องละ
brother Lisa. Lisa. You know my brother.
เอากลับไปเหอะ
R35 R3 GTR R35
Yeah, nice car, bro. Nice car.
Auto car Auto car
Do you know Lisa?
GG Auto car
Lisa. You know Lisa?
ของ <laughs> ของพี่เอก
You know Lisa, bro.
GG Auto car ของพี่เอก
That's my brother.
เย็ดเย็ด เย็ด
What that mean, bro? Oh, you know Lisa, my brother.
รีซอร์ XD เหรอ
You don't go. Yeah, my brother, bro.
รีซอร์ XD เหรอ
Yeah, my brother, bro.
มันพูดเฮียอะไรเนี่ยมันสั่งอย่าง
It's clued and divined, bro.
พี่พาไปสภาดิน่าจะมีคน
เร็ว
เอ้ยเอ้ย
มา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 ค่าขอ
เก่งแล้ว
sorry
ฮะ
It's all good.
อะไรอ่ะ
มันพูดอะไรวะ so good อ่ะ
อะไรพี่พี่ราเชล
เอ้ยเราพูดอังกฤษเป็นไหม
นี่อ่ะนี่คือ
คนไหนพูดอังกฤษเป็นบ้างอะครับ
ไหนไม่รู้เนี่ย
พูดไม่เป็นครับ
ฟังออกแปลได้ไหม
ใครอะ ไม่ได้ครับ
โอเคครับ แม่งแต่งตัวแบบโอ้โหเฮียเหมือน dark web เลยนะมึง อ่า YouTube and เอ้ยเธอบอกให้มันมาดู YouTube ทำยังไงอะ stream อะ เธอ มิกกี้เมาส์
Mickey Mouse.
เมาส์ YouTube name มาลีมาลีสวยมาก ไลฟ์สดไลฟ์สดอ่ะ live stream live stream
Live. Oh, you streaming? Let me see.
Yes.
Stream on YouTube.
ข่วยกูพูดถูกไหมเนี่ย you know?
Yeah, bro. Oh, the Santa hat.
โอ้โหถ่ายแม่งด่วน
The Santa. 1.48 million subscribers.
เอางี้ มึง subscribe อะไรก็ไม่รู้หรอก
Bro, you famous, bro.
มันพูดอะไรกูไม่รู้เรื่องหรอก เดี๋ยวกูจะถ่ายให้มันดูในเบอร์เนี่ย ว่าช่อง YouTube อ่านี่มา มึงมานี่ ไอ้หลัง
Bro, my ping's so high, bro.
นี่ ไอ้เหี้ย
Yo, I subscribe you, bro. Is that yeah? It is you, bro. You so famous.
เออ กูฟังไม่รู้เรื่องมึงแปลด้วย มึงแปลด้วย ผมไม่รู้เรื่องจริงนะ ผมไม่รู้เรื่อง โอเค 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 กูจะพูดไทยได้ไหม
Like I can understand a bit.
เอ๊ะถ้าจะให้มันพูดไทยพูดว่าอะไรอ่ะ พี่
Like I can.
You speak Thai กูงงเลย
I'm so laggy, bro.
อ๋อ ตรงนี้เขามีอะไรอ่ะ
ที่หนึ่ง
บิงโกไปเล่นดิ
โซกะมาหน่อย
ไปเล่นบิงโกเดี๋ยวนะบิงโก
เป็ดเก่า
ทุกเลข
เห็นจริง
ไอ้เหี้ยเขาบินกันไป10คนกูเพิ่งมา
ฮัลโหลตรงนี้ใครพูดอังกฤษเป็นเรื่องอ่ะ เธอลองเข้าไปเล่นดิบิงโกดิ
เออ
ได้ของบิงโกอ่ะ
นอน
ฮัลโหลตรงนี้มีใครพูดอังกฤษเป็นไหมครับ ฮัลโหลครับ ตรงนี้มีใครพูดอังกฤษเป็นไหม
Hello.
เอ้ยเอ้ยมึงพูดเป็นเหรอน้อง พูดเป็นปะ
Yeah.
ส่งได้กาชาครับ
อ๋อฮัลโหลใครพูดอังกฤษเป็นเบิ้ง
บุญทำบุญทำบุญ
ฮัลโหลครับ ตอนนี้มีใครพูดอังกฤษเป็นบ้างครับ เก่งๆ มีตังค์ให้ครับ
เฮ้ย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 
มีใครพูดอังกฤษเป็นบ้างครับ
กดผิดกดผิดสวยว่ะ Hello I'm fine thank you พอได้อยู่
ใครฟังใครพูดแปลล่ามเป็นอังกฤษได้บ้างครับ เดี๋ยวให้ตังค์M1ครับ มีใครพูดอังกฤษเป็นบ้างครับ เดี๋ยวให้ตังค์M1ครับมานี่หน่อยครับ
ที่10ชื่ออะไรครับ
พูดเป็นครับ
พูดเป็นตรงนี้ครับ ขอไม่ผ่านอ่ะตรงนี้นี่นี่
ไอ้นี่มันเพื่อนผมนี่หว่า
อ้าวใช่เหรอ
เออแกเคยคุยกับผมอยู่ที่โรงพยาบาล
นี่ตอดตอดเฮียตอด
อ่าเนี่ยมันเจอผมอยู่ร้านรถเนี่ย มันมาจากประเทศอะไรอ่ะ เพื่อนเพื่อนนายอ่ะอันเนี้ย
มาจาก UK หรือเปล่าคนนี้แฟนหนูเคย
Yo, yo.
อุ้ยอุ้ย What's up, what's up? อุ้ย
What's up, bro? What you saying, bro? Why there's so many people here, bro?
มันพูดแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
A lot.
เขาชื่อ
Yeah, there's so many people. Look, there's like 1,000 of them, bro.
แปลไม่ออกนะ
What you mean, no, bro? There's like 1,000 people there, bro.
ไปไปไป
มึงคุยกันมึงไม่แปลให้พี่ฟังเลยเนาะ
มีอะไรจะบอก
เขาบอกว่าทำไมคนมันเยอะจัง
ทุกคน
พี่
ใครที่ได้เมื่อกี้เนี่ย
เขาพูดว่าอะไรอะน้อง
คนที่3 ถึง 10อะ
เขาบอกว่าทำไมตรงนี้คนเยอะจัง
ใช่ครับ
ได้
ถามมันดีกว่าว่ามันน่ะ
คนที่สาม
มันเป็นโหลดอะไรมาทำไมมันอยู่ที่นี่
ได้ เหมือนกันทุกคนเลยนะ
What did he say, bro?
คนที่10 ไม่ได้ skin นะมัน
ไม่เราถามมันได้ไหมว่าทำไมมันถึงมาเล่นที่นี่อะ
อันดับเดียวกันเต็มไปหมดเลยวะ
ถามให้หน่อยได้ไหมน้อง
มาครับ ต่อแถวมาเลย
เฮ้ยน้องมีใครได้ยินไหมเนี่ยถามมันให้หน่อยดีว่าทำไมมันมาถึงมาเล่นเนี่ย
ไม่ใช่หายเดี๋ยวดูชื่อแป๊บนึงอันดับต่อไปมันแจกของ
น้องได้ยินพี่พูดไหมเนี่ยใส่แว่นใส่แว่น
เฮ้ยใครตอบมั่วบ้าน
พูดให้เรื่องว่ะ
ข้างหลังอ่ะไม่ใคร
ทำไมมันมาเล่นเนี่ยมันไม่ไปเล่นเมืองของพวกมันนะ
โบโบ
มัน
แม่งเรียกโบโบ
Yo, yo, yo.
Why do you
อันดับ 10แม่งหลายคนเกิน
Oh, I'm bored, bro. Not gonna lie. I heard this like service very famous in Thailand,
เอามา ใครกดได้บิงเมื่อกี้อันดับ 10ผมให้ หมดเลยแล้วกัน
เขาบอกว่าเขาเบื่อ
เออนั่นใครกดแล้วมาเลย แต่ถ้าใครไม่
อะไรนะ
โดนนะ
เขาบอกเขาเบื่อที่อื่น
เขาเบื่อที่อื่น
เขาอยากมาเล่นที่ไทย
อ๋อ
Like I'm already big in the UK, bro.
แล้วว่าอะไรอีก
Again, again, again.
I'm already big in the UK server, bro. So I'm bored. So I just walk around in it.
ไม่มี
Like I got a brother as well called
ก็คือบิงอะ
Lizo.
Slowly ได้ไหม Slowly, slowly.
Yeah, that's my brother, bro.
เขา
Oh, sorry, bro, sorry.
แปลแปลเขาว่าอะไรนะแปลสิแปลหน่อยน้อง
So basically, yeah, I got a brother called Lizo.
ใครได้แล้วออกเลยนะใครได้แล้วออก
That's my brother.
อ๋อ
XD gang. Yeah, that's my brother, bro.
รู้จักรีซอร์ด้วยเหรอ
ครับผม
อ้าวไม่มีใครแปลเลย
ใครมั่วบ้านงานไปเช็คยอดเช็ค
เขาบอกว่าเพื่อนเขาว่ารีซอร์เพื่อนเขารีซอร์เป็นเพื่อนเขาแนะนำมา
อ๋อ เออเฮียบอสเฮียบอส
ใครไม่ได้กดบิง
เฮียบอสแปลอังกฤษเป็นไหม
นะ
ครับครับครับเฮียต่อครับ
ลองคุยเขาเฮียบอสพูดอังกฤษได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยผมไปเจอเขาอยู่ร้านรถเนี่ย
อ๋อครับครับ
เขาถามให้หน่อยว่าเขาอายุเท่าไหร่แล้วมันไม่มี ping หรอมาเล่นนะ
เตรียมเช็คยอด หลัง
Hi bro, how you doing?
I'm good, bro. What about you, bro?
I'm good, man.
Yeah, man. What's up, bro?
What about your ping and your
มึงคุยภาษาอะไรกันวะ
Your CPU?
Oh, my ping is 220, bro. It's normal. I used to play in a gang. I used to play in a gang. XD gang. I used to be in there.
300?
แม่งเออ
200, bro.
เขา ping 300กว่าเฮียต่อ
โอ้โห
โห
ครับ
แล้ว
ครับ
โอ้โหผมไปเจอเขาอยู่ร้านรถไงแล้วเขาถามเขาให้หน่อยว่าเขามาเล่นที่นี่นานหรือยัง
How long you came here from to this country?
Oh, I came in today, bro.
Just today?
Yeah. I used to play with Lizor, bro. I used to be in his gang.
ฮัลโหลมานี่ดิ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่
มานี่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 
โอเคเขาเพิ่งมาวันนี้ครับเขาเล่นอยากเขาปกติเขาจะเล่นกับคนชื่อรีซอร์ครับแก๊งของคนชื่อรีซอร์ครับ
อ๋อบอกว่ารีซอร์ไม่ได้อยู่นี่
Hey bro, Resort is not here.
Oh yeah, I know, I know, I know. I played with him before. Like I was in his gang. I played for his gang.
What is what his gang?
XD. XD, bro.
แปลว่าอะไรอ่ะ
Played in the Winding.
เขาบอกว่าเขาเคยเล่นกับรีซอร์มาก่อนครับเขาเคยอยู่ในแก๊งรีซอร์ชื่อ XD อะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วกูงงเติบเลยแล้ว เออบอกว่ารีซอร์ไม่ได้อยู่นี่แล้ว
รีซอร์ is not been here now.
ไป
Oh yeah, I know, bro.
Always Yeah.
Yeah, I know, bro. I know, I know. I just walk around in it, like find something new.
บอกว่ามาอยู่ครอบครัวที่นี่ไหมล่ะ ครอบครัวเฮียเฮียรับไว้ดิ
You need to join the family here.
Well, I mean, I could, but I don't really have time in it.
Sorry?
I could, but I don't really have time in it. Like, rarely I come in. I can come in every day, and I got like college and shit.
เขาบอกว่าเขาเวลามีไม่มากครับเขามาแต่เขามาทุกวันได้แต่เขาตอนนี้ช่วงนี้ติดเรียนนะ
อ๋ออายุเท่าไหร่อ่ะ
How old are you, man?
I'm 18, bro.
18ครับ
รังฝากบอกว่านน
อายุ18ครับพี่ตอน
อ๋อ 18
ทกหัวเถิกเล่นไฟ
ครับ
โอ้โห
เอ็มด้วยหรอ
โอเค
จ้าตาอ้วนตา
บอกว่าเคยลองเอาเวลาไปฟาร์มก่อนก็ได้อย่างนั้นนะมาฟาร์มมานี่ก่อน
You have to make money.
Oh yeah, chilling, bro.
ถ้าแบบ ถ้าแบบงง
Yeah.
งงเขาถามเขาด้วยนะถ้าเขางงตรงไหนก็ให้ทักเบอร์มา1150นะผมมีเบอร์เขาอยู่
ครับ ครับ นะครับ If you have some doubt to play, you have to
เอ้ย แล้วกูก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษไอ้เฮียให้ทักมาหากูเอ้ยทักหา
call the 1150.
1150.
เฮียบอสดีกว่า
Oh yeah.
Yeah.
ผมไม่ผมพิมพ์พูดอังกฤษไม่ได้อะ
Yeah. Okay.
And also you can call me
แต่เฮียแค่คำแนะนำเขาก็พอนะแบบ
to ได้ครับได้ครับ
เออว่าฟาร์มฟาร์มตรงนู้นตรงนี้พอไม่ต้องไป
213772 21372 is my number.
What's your number again? Sorry.
21372.
มันเขียนว่าอะไรเนี่ย
Is that you?
Yeah, that's me.
Okay. What is your name, bro?
Boss.
Boss.
Yes.
Are you like the big boss?
มันเขา อยู่ยูเครนใช่ไหมเนี่ย
No, no, bro. Where you come from?
England, bro. United Kingdom.
เขามาจากอังกฤษครับอังกฤษ Which part of England?
เธอเล่นไหมเขาถามว่าอยากแก้ตัวไหมเนี่ยอันเนี้ย
Manchester, bro.
เขามาจากเมืองแมนเชสเตอร์อังกฤษครับ
โอ้โหมึงอยู่ใหญ่ทนซะด้วย
ครับ
บอกว่าเข้ามาฟาร์มแล้วก็เก็บเงินซื้อรถ บอกมันอะบอกมันว่าให้มันเข้ามาฟาร์มเก็บเงินซื้อรถแล้วก็
โอเคครับ
หาครอบครัว fam อะอยู่แล้วเขาจะสอนพาเล่นบอกว่าแล้วเดี๋ยวเขาจะสอนพามันเล่นเอง
โอเคครับ You need to be have the time for play to make the money
Oh yeah.
and
How much money do I need though? How much money?
งงตึ๊บเลย
not
เมื่อกี้พี่ไปเล่นมาแล้ว
up to you.
ไม่ได้อะขาดตัว เดียวตลอด
You need to have a make a lot of money and join the family. Yeah, you have to find the family here for the
Oh, oh yeah.
make money.
ดูเฮียตอนอ่ะ
Yep.
Which family though?
เฮียตอน
Which family?
You can join my family, but my family now is full. But we can find the family for you.
เฮียบอสเป็นแฟม
Oh, okay. Okay.
Okay, man.
I'll see about it. Yeah, I'll look around and then yeah. By the way, what is that blue truck?
Okay, okay.
You know the blue truck on the map?
Sorry.
Like
เฮียบอสมี
you know the
R35 ยัง
blue truck on the map?
ยังไม่ได้เปิดครับ
อ๋อยังไม่ได้เปิดโอ้ย
ครับ Sorry.
You know the blue truck on the map?
No, no, no.
What is that? It said
I don't know.
property container. What is it?
ถามมาเล่นบิงโกเป็นไหม
อ๋อเขาหารถฟาร์ม500โลซื้อที่ไหนได้เขาถามงี้ครับ
อ๋อ ถามว่าเขามาเล่นทุกวันไหมถ้าเขาเข้ามาเล่นทุกวันบอกผมจะซื้อให้
ฮัลโหลเดี๋ยวผมเปิดอีกรอบนึงนะ ทำรีรันเลย
ได้ครับ Did you came to play every day?
ได้กดหรือเปล่า
Yeah, bro, I can come in every day.
เธอเขา ลองเข้าไปเล่นดิที่รัก
Like I can come every day.
If you come every day,
ที่รัก
ครับอีกรอบหนึ่งอี
we can buy for
กรอบหนึ่ง
ใช่ใช่เข้าไปในกิจกรรม
you.
แต่ skin ในดีเนี่ยรอบเนี้ย
Oh shit, for real, bro.
Yeah. If you come every day, we can buy for you.
Nice. Isn't that too much though?
It's 1.5 million.
มัน
Wow, that is too much, bro. Not gonna lie.
บอกว่าเงินที่นี่มันหายากมากเลยนะแบบว่าล้านหนึ่งก็ใช้เวลาเป็นประมาณวันสองวัน ถ้าฟาร์มอะ ถ้าพาฟาร์มวันหนึ่งก็ได้1
And here
ล้านอะ
you have to active for make money. It's because this place, this country have difficult for find
Oh,
เดี๋ยวผมโชว์อาวุธให้เขาดูด้วยเนี่ยปืนกระบอกละเท่าไหร่อ่ะปืนกระบอกละ70
money.
ล้านเนี่ย ปืน
And this, look at his
what?
weapon.
Why is it so cute though?
This is a gun. This is a
Is that a real gun?
ใช่
50 million.
แล้วก็นี่คือ มีด
Kill people.
อันนี้คือมีดบอกเขา
And this is a knife.
Oh shit, yeah. Oh damn.
Yeah.
แปลด้วยดิเฮียบอสเขาว่าอะไร
เขาบอกว่าโอ้สวยมากเลยครับ
ส่วนอันนี้เป็นไม้เดี๋ยวเป็น ไม้เอาไม้ให้ดู
It's so cute though. It's too cute for me, bro.
น่ารักมากครับ น่ารักมากครับเขาบอกว่าน่ารักมาก
I want something
ครับ
like dark in it.
นี่ไม้
And this
Oh damn.
pool cue is a
Oh, you got a stitch on it as well.
เป็นอาวุธ
yeah.
มีแค่ประมาณ3 อย่างบอกเขา
ขอประกาศก่อน
This
มีมีดไม้ปืน
have about three weapon type, three type of weapon:
Oh yeah.
knife, pool cue and
กูฟังไม่รู้เรื่องมึงเหมือนมึงฟังรู้เรื่องกันนะครับแหม
gun.
Damn.
แหม บอกกู ฟังรู้เรื่องแล้ว
Another is a knuckle. Is a
กูสามมึงจริงๆกูสภาพมึงฟังมึงบอกกูฟังไม่รู้เรื่องแล้วมึงฟังรู้เรื่องอ่ะ
knuckle.
Oh, is that like good?
Yeah.
Which one is the best? Which one is the best?
The best is a gun.
Oh yeah.
Yeah.
Like, does it kill people? Like if you shot them in the head?
Yes. เขาถามว่าถ้าตีที่หัวจะตายไหมครับ
เขาเล่น ตายตายตายเฮียก็ ตอบกับ
Yes, if the hot shot in the head is a you can
เขาเคยเล่นมันเขาเคยเล่นมาก่อน ไหม
What, the gun?
a gun, yeah.
เขาเคยเล่นมาก่อนไหมเฮีย
Did you have to play this before?
Oh yeah, I play for XD, bro.
เขาเคยเล่น XD ครับ
ไม่ใช่ครับ skin พ่อพับ มีสามสีเลือกได้หนึ่งสี
หมายถึงว่าเล่น story อ่ะ
Did you have to play the
อ่าผมจำราคาไม่ได้
บอกให้เขาให้เขามานี่ดิ
story with the gang,
นะแต่มันแรงนะ
ให้เขามานี่ให้เขามานี่
Oh
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาก่อนมันเสียงมันดัง
Come here.
บอกเขาขึ้นรถเลย
มีแค่สามอันดับนะครับ รอบนี้
บอกเขาขึ้นรถ
Get in the car.
Okay, bro.
เดี๋ยวลองพูดกับเขาบอกที่นู่นมันเสียงดังมันเสียงดัง
XD, yeah.
That
And I had, like-
place is too loud. A lot of people.
Oh, yeah.
That's too loud.
Oh, yeah, I understand that. I understand that, bro.
Cannot hear you. Yeah.
Yeah, I get that, bro. Okay, let me get that.
เขาเคยเล่นแก๊งไหมอะเฮียเขาเคยเล่น story แบบแก๊งไหมไม่เคยใช่ไหม
Did you play with the gang before?
Yeah, bro. XD, bro.
อ๋อเคยเล่นแก๊ง XD
เล่นแก๊ง XD มาก่อนครับ
XD ก็คือแบบมี story เขารู้ใช่ไหมเขาไม่ใช่แบบว่าเล่นแบบเป็นปืนกลอะไรอย่างนั้นนะ
ครับ
มันเป็นแก๊งที่แบบว่าเล่นอาวุธมีดไม้ อะ
Weapon do you use before?
I used this one, bro. When I was in XD, this one.
โอ้โห
อ๋อเขา
Bottle,
บอกว่าตอนเขาอยู่ XD เขาใช้ปากหลามครับ
อ๋อแต่เขาเล่นเป็นใช่ไหม
เนี่ย Can you play?
Yeah, bro. Of course.
เล่นเป็นครับเล่นเป็น
Lisa used to teach me everything, bro.
นี่สอนเขาทุกอย่างครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
เอางี้เดี๋ยวเขาต้องการรถฟาร์มเนาะเดี๋ยวผมจะ
ใช่ครับ
ซื้อรถฟาร์มให้เขาหนึ่งคัน
เอาของไปก่อนก็ได้ครับผมอยู่ครับ
ไม่เป็น ไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวผมซื้อให้เขาคันใหม่เลย แล้วก็ให้เขาไปฟาร์ม แล้วค่อยเข้ามา บอกเขาว่าถ้าเขามีเงินตอนไหนมาซื้ออาวุธที่ผมได้ หาแค่เงินมา
ได้ครับ
มีดผมเอาแค่ ถ้าเป็นมีดผมเอาแค่3 ล้านพอ
ได้ครับ
ไม้ก็5 ล้าน
ได้ครับ
เดี๋ยวขึ้น
Alright, bro. This guy
เป็นมีดอะ
will buy the big truck for you.
Ooh, oh, thank you, bro. Thank you so much. Isn't that too much though?
And you need to And you need to make money for him. If you have money, you can pay him another time.
Oh, yeah.
If you have the
I can pay him.
Yeah.
Oh, okay.
If you have
bro. Of course.
If you have money, you can pay him.
ใช่
Okay.
แล้วผมจะซื้อรถให้เขาด้วย
But right now
500โลอะ
he will buy for you.
เขากูงงเติบเลย
Oh, isn't that too much though?
เขาถามว่ามันจะไม่มากไปหรอครับ
บอกว่าไม่เป็นไรครับ บอกว่ายินดีต้อนรับที่มาเล่นที่นี่
That's fine. Welcome to here.
Oh, thank you, bro. Thank you so much. Oh, thank you so much, bro.
โอเคเขาบอกขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ Alright, he will buy the big truck for you.
Oh shit, thank you, bro.
เขาเล่นเฟซไหมผมอยากเห็นหน้าเขาอะ
อะไรนะครับ
ผมอยากเห็นหน้าเขาเขาเล่นเฟซไหม
Do you have the Facebook?
Yes, sir.
Yes. มีครับมีมีมี
เออพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมในข้อความอ่ะเขามีเบอร์ผมอยู่
Can you text the Facebook your Facebook account?
เดี๋ยวเดี๋ยว เราบอกเขามาเดี๋ยวบอกเขามาเดี๋ยวผมไปเอาเงินมาให้ก่อนแป๊บหนึ่ง